Make the ground shake.
ครับพบกับรายการนวัดเกมเมอร์นะครับ <coughs> วันนี้ก็พบกับ เกม Arma 3 Life Altis Life นะครับ เป็นเซิร์ฟเถื่อนนะครับ ของแท้มันแพงนะครับ โอเค แล้วผมจะรอเพื่อนก่อนนะครับ ไปดักฆ่า <coughs> ดักฆ่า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 มันยังไม่โหลดเสร็จเที่ยววะ นี่อยู่นั่นแหละเอาเนี้ย กี้ครับมาตลาดเลยครับ
ครับ
เขากำลังมาครับทนรอก่อน เดี๋ยวไปดักฆ่า ไปยิงเขาครับ เซิร์ฟนี้ก็เป็นเซิร์ฟเปิดใหม่อยู่นะครับ ยังเปิดไม่นาน ครับไปมาไป ครับครับครับ โอเคโอเค <laughs> มันไม่รู้ชะตากรรมสั้นแล้วแล้วต้องไปหลอกฆ่ามันที่ Copper Mine นะครับ เป็นที่ที่เป็นเมน ผมก็เพิ่งเล่นนะครับยังเล่นเกมยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับเกมแนวนี้ คันนี้ก็คันละ100,000 กว่าบาทนะครับ <coughs> เปิดฟันยาขับมานานแล้ว น้องเสร็จยังครับน้อง ล็อกรถ โอเค
อย่าชนนะอย่าชน ตาย
โอ้ผมระดับแล้วครับพี่ระดับไปน้อง
<laughs>
ผิดทางผิดทาง
ขุดแล้วมันได้อะไร
ขุดแล้วก็เอาไปโปรเซสครับ แล้วก็เอาไปขาย ได้ประมาณรอบละ20,000อ่ะ อ้าว what the fuck
อ๋อ
เดี๋ยวมันยังไม่รู้ชะตากรรมครับ เดี๋ยวยิงมัน รอก่อนครับ ไป let's go
My husband was an honest man. Both grew up here. 2 years ago, he was murdered on the street, right outside our
อยู่ข้างหน้าแล้ว
Brady
เดี๋ยวเลแมปแป๊บนึงครับเลเลยครับจังหวะนี้น้องพูดว่าเลเลย มาทางนี้
Everything has a price.
หนึ่งขอเอาปืนออกมาก่อนได้ไหม
People here need new stories.
โอเค น้องมีเงินติดตัวไหมไว้ไหมครับ
You didn't kill those men.
มีครับมีครับ เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีอยู่815
อ๋อ มันต้องเอาไป process ด้วยไง
อ๋อ มันมี ATM ป่ะเดี๋ยวดูในแมป
มันมีอยู่ เดี๋ยวน้องไปขุดก่อนเลย น้องซื้อ pickaxe มาไหม
อ่าอ่า นั่นไง ATM อยู่ข้างหน้า ตรงปั๊ม
เอาลงไปขุดครับ
ยังไง
ใช้กดที่ pickaxe แล้วก็กด use ครับ ยิงเลยไหม อยากฆ่ามันเหรอ น้องกดที่ pickaxe ครับ กด Y แล้วก็กด pickaxe แล้วก็กด use
อ้าว กดแล้วมีอะไรต่อ
กดดีครับ กดที่หินนะ กดแถวนี้แหละ กดเลย
เอามาเดียว
ไม่ใช่ไง นายน้องกดไปเลย เร็วครับ เดี๋ยวผมยิงนะ กดใช้ดิ
ได้ ได้ กดได้เดียว
กดอีกรอบดิ กดเรื่อยๆเลยกดจนกว่ากระเป๋าจะเต็ม กระเป๋านายเต็มแล้วเหรอ ดูดิ เต็มยัง
ยัง
ยังเหรอ ก็กดใช้ดิ
ใช้ไง เฮ้ยยิงทำไม
ยิงครับจังหวะนี้ยิง <laughs> เก็บของ เก็บชิดๆแล้วทิ้งครับไปแล้วครับได้ศพหนึ่งศพแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาต่อ กลับบ้านเถอะ ไป เปิ้ล20 อันสุดยอดไปขาย เออ what the fuck what the fuck what the fuck พังเลย what the fuck ต้องรีบซ่อมต้องรีบซ่อมไม่งั้นมันมีคนมา เร็วดิเร็วเร็วดิ เร็ว เดี๋ยวดูดิมันยังอยู่ไหมมันยังอยู่ไหม อยู่ได้แล้ว
แฮกเพื่อนนายวันยังไง
มันอยู่มันอยู่มันอยู่ เซิร์ฟเก่าที่ผมเล่นแม่งก็ทำแบบนี้แหละโดนฆ่าเพราะแบบนี้แหละ ต้องเอากลับ ไปแล้วเข้าเมืองกัน ขออย่าเจอตำรวจ โดนปรับแน่ ไปเข้าเมืองกัน โอ้เดี๋ยวชนครับเดี๋ยวชน ไม่อยากซ่อมแล้วซ่อมช้า ไปเข้าเมือง
Good racing, Colin.
Thanks, Doc.
You don't want to win that shit.
I told you didn't see it.
A man like that, he let off the throttle right behind. He didn't do nothing. He let you win.
ตำรวจตำรวจ รถเก๋ไปเก็บก่อน ถ้าใครอยากเล่น Arma 3เซิร์ฟเถื่อนนะครับเดี๋ยวผมจะแปะเพจไว้ให้นะครับ โอเค <coughs> you know ดับเครื่อง ปุ๊บ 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 แท็กซี่ออกมาเลย Let's go.
ไป
Hey, wait. Price this guy's leaving the market. And save my life.
ดีนะมันพาของมาน้อยนะครับ แอปเปิลไม่ขายก็ได้ ได้หลายบาทอยู่ <coughs> Sorry guy
Yeah, sure. Good. So you're saying grace.
มีใครบ้าง โอ้ตำรวจใช้บาเลต
No,
เร็ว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 รีบเอาไปขายรีบเอาไปขาย market อยู่ไหน
Come on, man, you was good living. Cheers, cheers, cheers. So we in Brazil. It's a good life. So you got a little more
ได้ 2,000 นังดี
10, $11 million. So what you gonna do with it?
Me?
Yeah.
Actually, man, I've been thinking about opening up a garage back home.
ฮะฮะ
A place where people can bring their cars and not get completely ripped off. You know what I mean?
Really?
เฮ้ยนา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 ย
So your dream is to start a
นายนายนายมานี่ก่อนมานี่ก่อน
That's stupid.
นายมานี่ก่อนนายนายที่สิขี่สเก็ตบอร์ดอะ
Love what I do.
I don't know what I'm gonna do with my money. Buy some
ไอ้นายใครจะไปหาเงินกับผมบ้าง
See? See? There you go with that negativity, man.
ทำไมครับ
You know me, money ain't a goddamn thing. Sometimes you want more than money, man. That's wrong. But I heard they was looking for a chef down at this animal shelter right now. I know the manager.
มันไม่มีใครออก safe zone ล่ะ
Listen, I know that you're all set for this job tomorrow, but if you need an extra man, I
You're in. There's always room for family.